ค่อยๆขึ้นครับ อ่าไปเลยไปเลยนู่นเลย นู่นเลยตีฆ้องเลยไป เออ เออไปตีเลยตีไปเรื่อยๆดึงด้วยลูกดึงด้วย ดึงด้วยหนูหนูยังไม่ดึงอันนี้เลยอ่ะดึงอันนี้ก่อน โอเค ไปไปต่อ ตีอันนี้ตีอันนี้ใช้ไม้ตี โอเคโอ้โหดังเพราะจังเลยไป เออสองครั้งด้วย ตีสามสิลูก ตี โอเค ไปอีกอันนี้ดึงอันนี้ดึง อันนี้ดึงดึง เป้ง ดึง <laughs> มันสูงเลยเก่ง นี่ไง อันนี้ไม่ดึงเหรอ เออ มึงโอ้ดังดีทำไม เออ ดังดีทำไมไปอีก ตีอีกเออไป อันนี้ดึงไหม ไปอีก ฝั่งนี้แหละลูกมันไม่แดด ตีเออมุยสาธุเอาอีกครั้ง อีกครั้งหนึ่ง เออสาธุเออ เออสาธุสาธุ อ่ะดึงสิลูก เป้งเออเออ นั่น โอ้กำลังดีเถอะวะ เอ้าดังเพราะจังเลยสาธุด้วยสิลูก สาธุ เออสาธุ สาธุด้วย แม่ น่า เป้ง เป้งเม่งเม่งเม่ง มุง ตีดีๆลงไปตีดีๆมุย มุยมุยโอ้รัวเลยอันนี้รัวเลย มาสาธุสาธุด้วยลูก สาธุ <laughs> อ่ะตีเลย ตีเลยมุยเลย เออ สาธุ เออ <laughs> อืม อืม เอาลาก่อนลาก่อนพอยังสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สาธุ เอาสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาตีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาลั่นฆ้องใหม่นะครับ สาธุลูก ไป ไปกลับบ้านไป นั่นไงช้างอ่ะ หนูไม่สนใจช้างเลย ช้างสองเชือกไม่สนใจอะไรวิ่งใส่แต่ฆ้อง ไปพอไปกลับบ้านไป เอาวะ <laughs> เอารูปรูป <laughs> มันดังไหมรูปอะ ตีเบื่อแล้วเหรอ ตีเบื่อแล้วทิ้งไว้รูปฆ้องอะอะตี เออ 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 สาธุ สามครั้ง บายบาย จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ ครับผมก่อน ครับผมก่อน เร็วๆ โอ้ครับผม โอ้ยหันหน้าไปทางพุ่น เออ เออ บายบาย